ໂອ້ຍ ປາດ
ຖືກ
ວ່າຖືກຂຽດໂມ້ກໍຄັກແລ້ວແປ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ Good morning. Morning ຍາມເຊົ້າ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຈະພາພີ່ນ້ອງໄປຫາຢາມຕຸ່ມເນາະ. ເຊົ້າມື້ນີ້ຍັງຫິວນອນຢູ່ທຸກຄົນ ຍັງ feel sleepy ຢູ່. <laughs> ໃຫ້ສາວແປກັບສາວລອຍນຳໜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວມາລຸ້ນນຳກັນ. ຕຸ່ມທີ່ເຮົາໃສ່ຕອນກາງຄືນມື້ວານນີ້ ເຮົາໃສ່ຕຸ່ມໃສ່ຍາມມື້ແລງ ຊິເພິ່ນໃສ່ຕອນກາງຄືນ. ຢາກແຫກກົດລີລອຍ ສາວລອຍວ່າຫຍັງກັນລອຍ ກົບມັນກຳລັງອອກ. ເຂົ້າສາວລອຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເດ້ນີ້ເບິ່ງເອົາເດີ ໃຫ້ມື້ໃດເພິ່ນຊິໄດ້ກ່ຽວ ກຳລັງຂຽວຢູ່ ແຕ່ວ່າຢູ່ເທິງສຸກກວ່າເນາະ. ອັນນີ້ກໍມັນຊິຂຽວນະ ມັນມີນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ລາວບໍ່ໄດ້ເປັ່ງນ້ຳອອກຄັນໃດ ນ້ຳມັນຍັງຂັງຢູ່ ກ່ຽວກັນເສີຍເດ້. ຄັນນ້ຳຂັງແລ້ວເຂົ້າຂຽວ ຄັນເປັ່ງນ້ຳອອກແລ້ວເຂົ້າສຸກ. ຮອດລະຕຸ່ມນະ ໃສ່ໄກປານນັ້ນພຸ້ນ ຖືກຢູ່ ໃສ່ ຖືກຫຍັງຢູ່ບໍ່? ວ້າຍ
ຖືກຊອຍ
ຖືກຊອຍ ປາດ ກະປູກັບກົບຢູ່ນຳກັນ ມັນກໍເລີຍຕີງ. ໂດ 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 ຖືກຢູ່ລອຍ ລອຍຢ່າໄປຈັບປາກມັນລອຍ ເຄີຍຈັບແລ້ວມັນອອກ. ໃຊ່ ເບິ່ງດູກົບ ຖືກເສີຍ ກົບຕົວໜຶ່ງຕົວໃຫຍ່ເຕີບ ປາກະປູ ແມ່ນ ຕົບສະລອຍ
ແລ້ວມັນໄກກັນໂພດ ອັນນີ້ບໍ່ຖືກ
ອັນນີ້ນະໃສ່ຍາກອີ່ຫຼີຕຸ່ມຕົວນີ້ນະ ດຽວເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ປາເຂັງຍັງຕີງຄືເກົ່າຢູ່
ບໍ່ຖືກຢູ່ແລ້ວຕຸ່ມຕົວນີ້ ເພາະວ່າມັນເປັນໄປໄດ້ຍາກທີ່ຕຸ່ມຕົວນີ້ມັນຊິຖືກອີ່ຫຍັງ.
ແຕ່ວ່າຕຸ່ມຕົວນີ້
ນີ້ ເຫຼືອແຕ່ຕຸ່ມເຮົານີ້ ດຽວລຸ້ນຕຸ່ມເຮົາ
ຕຸ່ມນີ້ສອງຫຼັງ
ຕຸ່ມເຮົາສອງຫຼັງ ປາດເຂົ້ານະ ແລ້ວກໍຢາມຕຸ່ມກັນເລີຍເນາະ ທາງເທິງກໍຢາມຕຸ່ມ. ເຂົ້າຂຽວ ແລ້ວແຕ່ເຮົາຕື່ນສ່ຳໃດ ມັນກຳນົດບໍ່ໄດ້. ມັນຊິຖືຢູ່ແລ້ວ ແປວ່າໄດ້ຫາບເອົາເດ້ ໄດ້ກົບຕົວໜຶ່ງລະຫາບ
ກົບຕົວໜຶ່ງ
ກົບຕົວໜຶ່ງ ມີຮອຍຍິ້ມແລ້ວ
ກົບຕົວໜຶ່ງກັບກະປູ
ເສຍເນາະ ຕຸ່ມເຮົາເສຍເນາະ
ນີ້
ອັນນີ້ກໍມີ ອັນນີ້ກໍມີ
ນີ້ ເຮົາເບິ່ງແລ້ວຢູ່ທາງນີ້
ຄືວ່າຢູ່ນີ້ເດ້ ເຂົ້າມາເລີຍລົງ.
เออ คือว่านี่ก็มีถูกป่ะ
บ่ อันนี้เราบ่ได้ใส่
เออ
โอ้ยบ่ ถือมันเขาไม่จัก ถืกกะปู
อืม
<laughs> มึงจะเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อ้ายถืกบเลย
โอเค
เฮ้ย
โอเค
สลัดของสลัดมันต้องถืกอยู่แล้ว
โอ้
กระปูสองกับกบตัวหนึ่ง
เย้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  ถึกเซ่
ปูสอง
แต่ว่าเอาเป็นหลักหอย ยังมีตุ่มเฮาอยู่
ได้แต่ละโต สุดนี่ได้แต่ละโตเนาะ
เออ แบบคือแบบว่ามันยามหนาวมาแล้วมันบ่อยากเข้าตุ่มมันเป็นหยังหรือว่าเขาใส่ตุ่มหลายบ่
เขาใส่ตุ้มร้ายทั้งเทิงทั้งหนุ่มทั้งหมด
เขาใส่คายหลายแต่บางหันใส่เป็นแบบหา10หลังเลย
ปีนี้เขาใส่คายหลายเนาะปีแล้วนี่เขาบ่ได้ใส่หลายปานใดเดะเขาหยุด
นี่ป้าแบบไม่ได้คือหนึ่งแล้วใส่คายค่ะ
ปีนี้
กบโลเท่าไหร่ก่อน โลละ แล้วก็มีตุ้มเราอีก เอาตุ้มเขาไม่ใช่
โอ้ยไม่
อ๋อที่แท้น้ำมันนี่ก็มี อ๋อ
ว้าน้ำมันหลายมันสินั่นอยู่บ่
มันบ่ถึกแล้วน้ำหลาย เขาไม่ใช่น้ำมักหลายนี่ว้ายถือกบ
เอ้าถือ
อุ้ย
เฉย
ใจ
บ่ได้เห็นตั้งแต่
เออมันหักบริ
มันบ่เต้น
เอาหลังละโตปานนั้นสิ
ติ้ง
นี่ไง
กบมันเขาก็กินปลาเค็งแต่ปลาเค็งเขาบ่มีจักโตจ้ะต้องกุ้งได้แล้ว
เดี๋ยวตอกมันกุ้งเลยเลย
เอ้าน้ำบักหลายมันบ่ถึกเนาะ เมื่อก่อนแล้วอะมันก็บ่ได้ถึกเบิดอันทุกคนเลยยามตุ่มเอ้ยใส่ตุ่มนะบางคนใส่ก็บ่ถึกเนาะ มันเป็นนำเขาบ่ เรียงไงก็ไม่รู้นะคะ มาทางนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นอยู่หลุมเนาะลมอยากออกแล้วค่ำค่ำแล้ว เช้าก็ว่าค่ำสวยก็ว่าค่ำลม ป้าบ่ได้ว่ะ ตั้งแต่เป็นตุ่มอันนี้นะถึกอยู่สุหลังเนี่ย ถึกสุหลังละโต
สองหลังคือสองหลัง หลังหนึ่งถือ
หลังก็เห็น อยู่ตรงนี้ เออคือชายเพื่อนเห็น
เตะงาใหม่ แต่มันหัวซักมันมี
เพื่อนนี่ตกที่ตมนั่นนี่แหละ ถ่วม
มาเขาก็จะเห็น อ้ายพวกนี้แหละลงปลาเขา
ฮะ ยังไงจ๊ะ
เนี่ยโอ้พวกนี้แหละลงปลาเขา
อย่าพาเขาเด้อ
เดี๋ยวเราเห็นมันอยู่
บ่เห็นสิดอกเป็นยามปานนี้ว่าสิยามบ่เห็น
มันบ่ถือ
มีตุ่มที่มีตุ่มที่ ไปซื้อดูร้อยหากุ้ง หากุ้ง
หาตุ้มคนไทยตุ้มกุ้ง
มันใส่ตุ่มกุ้งมันบ่ได้ถึง โอ้คือเงียบพลัง
ถึก ถึกอยู่คุณ
ยังหลังละโต
เออก็ได้เทื่อละโต
หากระพูว่ามีน้ำสุโตได้
พี่น้องรัดบ่ได้งงถึกหลังละโตหลังละโต จะลอยหา
จึเอามาละสิเปลี่ยน น้ำมันนั่นฟง
เสียเป็นสีขาว สีเสียมือก็ได้ เดี๋ยวใส่เสาแปรยาม
เจ้าเยอะเลย
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องใครแต่บ่มีแดดหักหนาว บ่อยากกำลังเอางัวออกผูก เด็กแม่ใหญ่สองแม่ใหญ่เพิ่นกำลังหาตุ่มเลาะกันแท่นาอยู่ <laughs> ยิ้มมีได้ เบิ่งแล่นก่อน เออ เอ้ยบ่ถาเลยเนาะ รุ่นอันนี้ร้อนเลยพี่น้องค่อยบ่ได้ถาเฮานี่ ตอนนี้มันแป้นก็งูบ่นี่
เออ
นี่ เอาลังนี่มันเงียบ <laughs> เออคันใส่นั่นนี่บ่ถึกเนาะ ให้สลอยยามเทื่อเดียวแล้วเป็นไปทางใหม่
อ่ะเองก็บ่มี
เอามันออกเบิด มันออกเบิด
เออหน้าตุ่มก็ได้
มันออกหมดเลยเรือปลาเค็งมันออกเองมัน ปลาเค็งออกดูปลากบออกกระสัง หักล้างนี่บ่ถึกเสยเฮ้อ โอ้ยกบน่ะอย่าคือเทวดาป้อนให้ถึกลังละโต มึงแน่ท้องเขาเป็นเล่นเป็นแล่นอยู่ลังละโต โถเด้
รวบไม่มีนะคะนะ
อ้าว เขาซาเอาตอนนั้นเลย แต่ว่านี้เออเขาซาเอาตอนนี้นะห่วยกบในตุ่มนี่บ่เหลือ ว้ายของสเปรย์มีแต่เขียนโม่ เขียนโม่กับแจ็คพอตนะเขียนโม่นะ
แปลก เออรอยแตกกันเลยรอยไม่ได้เขียดโม่
เขียนโม่ตัวหนึ่งตายแล้วบอกป้าแป๊ะเขียนโม่ถือสามโตผู้ใด นั่นนี่พี่น้อง
มันลอยได้ที่ใดกัน
เออบ่ได้ตายมันนอนหงายท้องสิมันเมื่อยดินว่าถือเขียนโม่ก็คักแล้วแปะ
จริงจริง
ถือเอา
นับแปลก
ของสลอย ตุ่มมันลายมันนี่หาบแล้วยามนั้นน่ะมันหัก
ไปกันได้
เบิ่งแล้วป้าปากมันนะ เอาแล้วคือเงียบ
เออเขียดเต็มเชียว
ไม่ใช่ร้อยคือบ่ถือ
เออมีแต่เขียนกบน้ำอ๋อเขียนอะไร
เขียนยังไง
เขียนไง
เขียนหัวแหลม อ้าวมันคือบ่ถือว่ะเขาจะแปลบ่
ที่จะเขียนหมวกก็เขียน
เจนา
มันจะเขียนตามตัวพอดีปี พอได้
ปุ้ย มาถือเขียนแล้วไม่มาถือเขียนหัวแหลม อันนี้ได้เขียนหมู ตุ่มสเปรย์อยู่ทางหนาพี่น้องวันนี้ ฮะสเปรย์มาถือก็ได้สามตัว เฉพาะคนจังมีแฟนเหรอเอ้ย กบถือตุ่มเฮา เพิ่นผัดเถียดถือ
มันจะเงียบ
เงียบบ่ นี่แต่พอเค้งนอนขอรออยู่เอามาเบิ่งดู
วันนี้มันได้ถือได้
โอ้ยบ่มี ฮะ ป้าบอลนี่เขาขึ้นว่าเต็มตุ่มพู้นเลย เอาบ่ถือจังเซย เป็นไปได้จังไดวะ ป้าวันนี้นำขอนข้างแน่
จนมุ่นเบิด
มันแปลนนะแปลนเนาะ
คือเห็นหอยนี่เห็น
มันแปลนได้หอยกบเต็มอยู่
หอยกบไป
ใช่ไป ใช่ค่ะกบ ป้ากบมันไป ตื่นมา
มันมา
ก็มันแล่นเลย
หอยว่าไงว่าไงนะ
เออมันออกแล้ว
เต็มตุ่มหนาตุ่ม
มันไป
ป้า
อยู่ เต็มหน้าตุ้มอยู่
มันไปเร็วป้าตื่นมาตื่นอย่างใดเลยก็เดียวว่างูมันเลีย
ไม่ได้หรอก
คนหยันงูอยู่แล้ว เฮามาเสาอยู่ได้พี่น้องนกเขากำลังบินออกจากห้าง ล้างห้องเสาแปรบ่ถือบางใดนี่งึดแฮง สลอยเขาไปเอาได้บ่
น้ำที่ลายกับเก่ากันเลย
เสือเพิ่นก็เปื้อนขี้ตมแล้วเพิ่นอยากหาบตุ่ม
หลายเก่าด้วยเนี่ย
พวกนู้นเลย
ไปจะไป
สลอยเข้าไปเบิ่ง น้ำมันไหลลงมาแต่ไหนา
เงียบแท้
เงียบบ่
ถือตัวหนึ่ง
ถึกตัวหนึ่งบ่
ตัวน้อยด้วย
เออแนมไปก็เห็น ถือกบตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเธอละโต เธอกำหนดมาให้แล้วนี่บ่ โอ้ยหน่อยดี
ตัวน้อยนะ
จำเขียนโมเสือเปื้อนหมดเลย ตะเวนขึ้นละ
ถ้าจะได้ง่ายดีมันก็บ่ได้ออกนะ
พี่น้องฮอดสองหลังสุดท้ายของเฮาแล้วทุกคนเดี๋ยวหาเบิ่งนำกันเพราะว่าสองหลังสุดท้ายมันสิมานกุ้งหรือบ่ กุ้งอีกแล้ว กบกบกบ
เราจะยังได้กุ้ง
เดี๋ยวกุ้งนะคะ มาหานะคะเขาก็บวกกุ้งนี่ก็เกี่ยว บ่ได้มาเลยก็เลยบ่ได้ซื้อซะถ้านี่เขาก็ใส่บ่
ใส่แต่ให้เทิง
ใส่แต่ให้เทิงเนาะ
เออดอกกกระถิน แค่นี้ห้ามบ่ได้ใส่
น้ำบ่ได้แห้งแล้วปีนี้น้ำมันแห้งซ่า คือปีกายนี่
ฝนทักกะซาตกเมื่อวานนี่
บ่ได้ว่าเจ้าตกแต่เหิงมันเจ้าตกเมื่อวาน ว่ามันบ่ได้ตกตกอยู่บ้าน คนมันเมื่อบ้าน
พูดทั้งหน้า
เออมันแฉะแฉะอย่างแดงๆจ้ะเนาะ
โอ้ยอยู่บ่
โอ้โห โกกูเราเบิ่งเลย คือถือยังยินจ้ะ
ขึ้นอย่างเงี้ย
เหี่ยวเนาะ ถือยังยินเลย
อ้าว
โอ้ยบ่ถือ
บ่มีกบ
เออบ่มีกบจักโตเลย
บ่มี อิหยังก็บ่ได้กินเด้
เอาปลาเค็งคือออกเอาปากมันอ้าอีกแล้ว ปลาเค็งก็ออกหมดไป
อืม
ถ้าใส่กบแล้วเราบ่ได้ปิดปากมันบ่ตุ่ม
งั้นนี่ปากตุ่มแบบอ้ากับบ่ว่าได้ตัวนี้ยาก แต่เป็นยากเนาะ
เอ้ยปากมันเป็นแบบนี้เนาะมันหลักออกแล้ว โอ้โห
เอาไปเรียนของเขา
โคตรสิ เสียดายเลย เออ มันปากไปแล้วมันไทยแล้วมันออกแล้ว
หลังสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะ เอาใส่กุ้งดิ
ใส่ตุ้ม
กุ้งดิ มีหยังอยู่นี่ เอ้า แถวนี้บ่มีกบ
เออ แถวนี้บ่มีกบ บ่มี
เออ
ปลาอยู่
ไคแต่บ่ใส่แถวนี้
ใส่บ่หลายเท่าไหร่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่ถืกจักหลังเลย เสียดายดิ เอาไปใส่บ่อนอื่นมันถืกกว่า ไปใส่อยู่แถวนาบ่อนอื่นถืกหลายกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูโคมกบดีกว่า
ตุ่มมันหลาย
แถวนี้มันบ่มีกบพี่น้องเอ้ย แถวนี้ไม่มีกบเลย ล้างตุ่มมันมี แถวนี้น้ำมี มันบ่งบอกถึงว่าอุดมสมบูรณ์ ว้าย ล้างมันยังมีเศษอาหาร
มันแห้งแล้วก็ออก
แห้งแล้วมันเป็นยังไง
ตัวที่เขาเอามาใส่นี่มันยังแห้งเลยก็ออก
ตุ่มตัวมันเป็นกระบังไม้ไผ่ ตุ่มตัวมันเป็นบั้งไม้ไผ่ ตุ่มตัว
บ่ถืกแล้วก็บ่ได้
เบิ่ง เห็นโม่สะแปงเจ็บออก ย่างเป็นพระราช พระราชต้น
นักตุ้ม บ่แม่นนักตก
มันมีข้าวสารหนักเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างถังก่อน เอาหนูออกก่อน นี่เฮาสิมาเปิดของขลังเนาะ เพราะว่ามันเป็นตุ้มกบ เบิ่งแหน่ มันปลดยากคือหยัง เขียดโม่ผู้ใดนะ
ดึงออกแล้ว
ตัวนี้บ่มีหยังตัวนี้ นี่ ห้อยใส่กันแล้วเลย ของขลัง เดี๋ยวขอลงทางพี้ ทางพี้ ทางพี้ เด้ แล้ว ตัวที่หนึ่ง
กบใหญ่เนาะ
แม่น
ไม่ได้กบ
สอง ปูสาม ปูเองจะออกง่าย อันนี้ก็กบ กบว่ากบตัวนี้ไง
กบปลา
ลืมก็อย่ามันออก
เออ
ตัวใหญ่ จักตัวเลย
สาม
อันนี้ตัวแปรนั่นนอกจากบ่เข็ด เข็ดหมด กินผักกระป๋อม
กินกระป๋อม บ่กิน
บ่กินปลาเค็ง
ตัวนั้นมันนอน
จะได้ละตัวนี้บ่
ตัวนี้ของเจ้า ตกลงมาแต่ละบาด
แคบเนาะ
หาโต หาโตแล้วก็เขียด แล้วก็ปู
คือมันดูของมันสูง
กบ
ตัวนี้เลยเขาเขียนอยู่ปิ๊
ใช่สิแขนได้ปะ
ได้อยู่ แขนบ่แม่นบ่อนเขา แมงวันก็ตอม พอมีกลิ่นปลา
เสีย
จะแม่นน้ำขูดหัวเจ้าของ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปใส่ตุ้มกบกับยามตุ้มยามเช้าเนาะ เฮาก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อน มีแต่ใส่ตุ้มช่วงนี้ เพราะว่าฝนเริ่มเบิดนะ เพราะว่าลมเริ่มออก น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่โดนน้ำแห้งเบิดก็สิบ่ได้ใส่เนาะ ไปกันเด้อทุกคน ขอบคุณเข้าใจพี่น้องหลายๆ เนาะที่เข้ามาเบิ่ง บ๊ายบาย ว่าถ้าเบิ่งกินปิ้งกบ